ทุกวันนี้ศักยภาพที่แท้จริงของมนุษย์ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ที่บ้าน เพราะบ้านทำให้เราหาความรู้ใหม่ๆ ได้ไม่สิ้นสุด เพราะบ้านเชื่อมต่อเราเข้ากับคนทั้งโลก และทุกศักยภาพจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูงเป็นจุดเริ่มต้น นี่คือเหตุผลที่ AIS Fibre และ สามบีบี เดินทางมาร่วมมือกัน เพื่อสร้างอินเทอร์เน็ตบ้านที่เร็วกว่า แรงกว่า เสถียรกว่า และเข้าถึงทุกพื้นที่ทั่วประเทศได้มากกว่า เพื่อให้บ้านหนึ่งหลังสามารถส่งออกน้ำปลาร้าไทยไปไกลสู่ครัวโลก เพื่อให้บ้านหนึ่งหลังได้ก้าวขึ้นสู่การเป็น pro player เกมระดับโลก หรือแม้แต่เพื่อทำให้บ้านหนึ่งหลัง สามารถสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาได้ โดยใช้แค่โปรแกรม เอ ไอ อินเทอร์เน็ตบ้าน และศักยภาพของคน AIS 3BB FIBRE ทรี พร้อมอัปเกรดทุกบ้านเพื่อสร้างอนาคตที่มากกว่าเพื่อคุณ